พระเอกดังช็อค แฟนคลับจ้างนักสืบตาม อย่ารุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ล่าสุดนักแสดงหนุ่มอย่างมิว ศุภศิษฏ์ยอมรับว่าตกใจเจอแฟนคลับจ้างนักสืบตามไปในที่ที่ไม่เหมาะสม วอนว่าอย่ารุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ยังไม่ถึงขั้นดำเนินคดี โดยเจ้าตัวได้เปิดใจเอาไว้ว่า เรื่องนี้ได้ยินมาจากทีมงานนิดหน่อย อย่างแรกคือตกใจมากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากๆ มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีเคสที่เกิดขึ้นที่คอนโด บังเอิญเจอแฟนคลับที่งาน แล้วก็มาเช่าคอนโดอยู่ที่เดียวกันกับตน ก็เลยไปขอให้นิติเนี่ยช่วยดูแลหน่อย พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็กังวลแล้วก็กลัวในการใช้ชีวิต แต่ก็พยายามจะหามาตรการในการที่จะป้องกันตัวอยู่ เผยว่าถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายจริงๆ แล้วก็มีหลักฐานก็จะดำเนินการทันที แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นนั่นเองละค่ะ